เล่นออปปี้ห้ามโดนสี เล่นออปปี้ห้ามโดนสีฟ้า อันนี้ไม่นับ เพราะหายใจอยู่ อันนี้ไม่นับเพราะคิดอยู่
คุยกับใคร
คุยกับกล้อง อันนี้ไม่นับเพราะขี้เกียจนับ อันนี้ไม่นับเพราะมันเยอะเกินไป อันนี้ไม่นับเพราะมันเส้นเล็ก อันนี้ไม่นับเพราะเกาหัวอยู่ อันนี้ไม่นับเพราะขี้เกียจนับ อันนี้ไม่นับเพราะไม่อยากนับ อันนี้ไม่นับเพราะกลืนน้ำลายอยู่ อันนี้ไม่นับเพราะทำการบ้านอยู่ อันนี้ไม่นับเพราะเรียนอยู่ อันนี้ไม่นับเพราะขี้เกียจนับมาก อันนี้ไม่นับเพราะมันเยอะมาก อันนี้ไม่นับเพราะมันเส้นเล็กแล้วก็เยอะมากขี้เกียจนับ อันนี้ไม่นับเพราะกินข้าวอยู่ อันนี้ไม่นับเพราะมันขึ้นค้นหาเพื่อน อันนี้ไม่นับเพราะมันกดข้ามด่านอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ไม่นับเพราะล้างจานอยู่ อันนี้ไม่นับเพราะมันมีรู อันนี้ไม่นับเพราะมันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า
พูดกับใคร
พูดจับกล้อง อันนี้ไม่นับเพราะมันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า อันนี้ไม่นับเพราะมันเป็นไม่ใช่ที่กระโดด อันนี้ไม่นับเพราะนับไม่ทัน อันนี้ไม่นับเพราะมันเป็นรูปอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ไม่นับ อันนี้ไม่นับเพราะไม่ใช่สีฟ้า แค่มันเป็นสีใส อันนี้ไม่นับเพราะมันเป็นสี่เหลี่ยม อันนี้ไม่นับเพราะมันเป็นสี่ อันนี้ไม่นับเพราะมันขึ้นอะไรก็ไม่รู้ให้ อันนี้ไม่นับเพราะมันเป็นเส้นเส้น อันนี้ไม่นับเพราะมันเยอะเกินไป อันนี้ไม่นับเพราะมีเงิน อันนี้ไม่นับเพราะไม่อยากนับ อันนี้ไม่นับ เพราะมันมีสีน้ำเงินแล้วก็สีฟ้า อันนี้ไม่นับเพราะมันต่อจากสีอื่น อันนี้ไม่นับเพราะมันมีเลข 5 อันนี้ไม่นับเพราะกระโดดยากเกินไป แล้วก็มันก็ขึ้นให้เพื่อนมาเล่นด้วย ไปแล้ว